ผมจะพิสูจน์ให้ดู เชิญครับ ตัวอย่างแรก นี่คือโทรศัพท์สมัยนี้ คุณเห็นไหม นี่คือโทรศัพท์เมื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีก่อน แตกต่างกันใช่ไหมครับ นี่คือรถสมัยนี้ และนี่คือรถเมื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีก่อน แตกต่างกันใช่หรือเปล่า งั้นดูนี่ นี่คือห้องเรียนสมัยนี้ และนี่ก็คือห้องเรียนเมื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีก่อน ช่างน่าอับอาย กาลเวลานับร้อยปี แต่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย แล้วคุณยังอ้างว่ากำลังเตรียมเด็กให้พร้อมสำหรับอนาคตเหรอ ด้วยหลักฐานเหล่านี้ผมขอถาม คุณเตรียมพร้อมนักเรียนสำหรับอนาคต หรืออดีต ผมทำการบ้านเรื่องของพวกคุณมาแล้ว และมันฟ้องว่าคุณถูกสร้างขึ้นเพื่อฝึกคนไปทำงานในโรงงาน นั่นเป็นเหตุผลที่คุณบังคับนักเรียนนั่งแถวหน้าให้เรียบร้อย และบอกให้นั่งเฉยๆ อยากพูดแล้วก็ยกมือ พักแค่ตอนกินข้าวและใช้เวลา แปด ชั่วโมงต่อวันเพื่อบอกว่าต้องคิดอะไร โอ้โหแล้วก็ให้แข่งกันเพื่อเกรด เอ สัญลักษณ์แห่งสินค้าคุณภาพ เป็นเนื้อเกรด เอ ผมเข้าใจในช่วงเวลานั้นมันแตกต่าง พวกเรามีอดีต และผมก็ไม่ใช่คานธี แต่ในวันนี้เราไม่จำเป็นต้องสร้างหุ่นยนต์ผีดิบอีกแล้ว โลกกำลังก้าวหน้า และตอนนี้เราต้องการคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ มีความคิดริเริ่มเอาจริงเอาจังพึ่งพาตัวเองได้ มีความสามารถในการเชื่อมโยง นักวิทยาศาสตร์ทุกคนจะบอกคุณว่าไม่มีสมองคู่ไหนที่เหมือนกัน และพ่อแม่ที่มีลูกสองคนจะช่วยยืนยันได้แน่นอน ช่วยอธิบายหน่อยทำไมพวกคุณถึงทำกับนักเรียนเหมือนกับแม่พิมพ์ขนม หรือหมวกแก๊ปที่ปรับขนาดได้ สอนสิ่งห่วยๆให้ทุกคนในแบบเดียวกัน
ระวังคำพูดหน่อย
ขออภัยครับท่าน แต่ถ้าคุณหมอจ่ายยาแบบเดียวกัน ให้กับผู้ป่วยทุกคน ผลของมันคือโศกนาฏกรรม และผู้ป่วยก็ยังป่วยอยู่ และมันคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในโรงเรียน การศึกษาที่ล้มเหลว ครูหนึ่งคนสอนเด็ก ยี่สิบ คน โดยแต่ละคนมีจุดแข็งความต้องการพรสวรรค์และมีความฝันที่ต่างกัน แต่คุณสอนในสิ่งที่เหมือนเหมือนกันอย่างนั้นน่ะเหรอ มันแย่มาก ทุกๆท่าน เราไม่ควรละเลยสิ่งนี้ นี่อาจจะเป็นคดีฆาตกรรมที่เลวร้ายที่สุดที่เคยมีมา ในการให้คำมั่นสัญญา และขอพูดถึงวิธีที่คุณปฏิบัติต่อลูกจ้าง
ผมขอค้าน
คำค้านตกไปผมอยากฟัง ช่างน่าอาย ผมหมายถึงอาชีพครูที่มีหน้าที่สำคัญที่สุดบนโลกนี้ กลับมีรายได้แค่พอกิน ไม่แปลกใจที่ครูบางคนไม่ให้ความเต็มที่กับเด็ก พูดกันตามตรง ครูควรได้เงินมากเหมือนหมอ หมอสามารถผ่าตัดหัวใจช่วยชีวิตเด็ก แต่ครูที่ดีสามารถเข้าถึงหัวใจของเด็ก และอนุญาตให้เด็กใช้ชีวิตที่แท้จริง ครูคือฮีโร่ที่มักถูกใส่ร้าย แต่พวกเขาไม่ใช่ปัญหา พวกเขาทำงานอยู่ในระบบที่ไม่มีทางเลือก หลักสูตรถูกออกแบบมาจากคนในกระทรวง คนที่ไม่เคยสอนใครเลยในชีวิต เอาแต่หมกมุ่นอยู่กับการสอบวัดผล พวกเขาคิดว่าการกาข้อสอบมั่วๆ จะเป็นตัววัดความสำเร็จ ซึ่งมันไม่เกี่ยวเลย ความ